สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น เอ็ม ยู ดอท มหิดล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ ท่านผู้ฟังคะ จะมีข่าวจากต่างประเทศบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะทางตะวันตกเนี่ยว่าให้ระวังไขมันทรานส์นะคะ หรือว่าชื่อเต็มๆคือ ทรานส์แฟตตี้แอซิค นะคะ ท่านผู้ฟังคงอยากจะทราบว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วมีผลต่อสุขภาพร่างกายอย่างไรนะคะ รบกวนฟังคำตอบจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิสิฐ จวสิทธิ์ อาจารย์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับคำว่า trans fat หรือไขมันทรานส์เนี่ยเป็นคำอธิบายโครงสร้างทางเคมีของกรดไขมันนะฮะซึ่งในกรณีของกรดไขมันตามธรรมชาติเนี่ยตรงพันธะคู่เนี่ยตัวโมเลกุลไอ้ตัวอะตอมของไฮโดรเจนเนี่ยจะอยู่ข้างเดียวกัน ซึ่งเรียกว่าซิสนะฮะแต่ถ้าเกิด กรณีของไขมันทรานส์เนี่ยไอ้ตัวไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ซึ่งเรียกว่าทรานส์ โดยธรรมชาติเองเนี่ย จะมีลักษณะเป็นซิสไม่ใช่ทรานส์ นะทรานส์จะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็เป็นสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือในสัตว์ที่เคี้ยวเอื้องและมีสีกระเพาะ ซึ่งก็จะมีการสร้างไขมันทรานส์ในเนย ในเนยเนยเหลวจากโคนี่แหละ ซึ่งอันนั้นจะมีในปริมาณที่ต่ำมาก แต่กรดไขมันทรานส์ที่เกิดขึ้นและเป็นปัญหาในทางผู้บริโภคขณะนี้คือกรดไขมันทรานส์ซึ่งเกิดจากการผลิตโดยฝีมือมนุษย์ ซึ่งการผลิตจากฝีมือมนุษย์ก็คือว่าเราต้องการให้น้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันที่มีความไม่อิ่มตัวสูง ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีจุด เกิดควันเวลาไปทอดเนี่ยต่ำ เพราะจะทอดกรอบไม่ได้เนี่ย เรามาทำให้มันอิ่มตัวขึ้น ก็ต้องผ่านกระบวนการทางเคมีกับทางฟิสิกส์ใส่ไฮโดรเจนเข้าไปในโมเลกุลมัน แล้วทำให้มันอิ่มตัว